โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเลโก้นะ ใช้ชื่อว่า SWAT นะครับ ชุดนี้มีมาให้อยู่ทั้งหมด สิบสอง แบบเลย ซื้อมาทั้งแผง หนึ่ง สี่ สิบเอ็ด ห้า หก สิบสอง แล้วก็ สาม เก้า แปด แถวสุดท้ายก็ สอง สิบเจ็ด มี สิบสอง แบบนะ ก็เลยซื้อมาทั้งแผงไปเลย อ่ะ อืม เดี๋ยว แกะออกมาก่อนแล้วกันอ่ะครับ คือถ้าซื้อแยกก็ซื้อแยกได้นะ นะสำหรับทางร้านเขาก็ขายแยกอยู่ แต่นี้ผมซื้อมาทั้งแผงเลย เพราะว่ามันมี สิบสอง แบบ อ่ะ อืม โอ้โห สิบสอง แบบนี้ก็คงต้อง อ่า มานั่งต่อนานแน่ นี่ครับ มีทั้งทางฝั่งที่เป็น อ่า หน่วยสวาทนะ เนี่ย โอ้ต่อง่ายอยู่ครับ นี่ไง ชิ้นส่วนไม่เยอะนะ ชุดนี้ต่อง่าย อ่า มันจะมีหน่วยสวาทแล้วก็ผู้ร้ายด้วย อ้าว ตรงนี้ติดสกอตเทปเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้ ตรงนี้ติดสกอตเทปด้วย นี่ไงครับ อ่ะ มีตัวคนด้วยกับมีตัวรถนะ แสดงว่า อ่า ชุดที่แล้วก็ต้องมีตัวคนด้วย แต่ผมดึงออกมาไม่หมด อ่า รู้สึกว่ามีแต่หน่วยสวัสดอ้าว ติดอีกแล้ว ไหน นี่ไง มีสองซองครับ ตัวคนกับตัวรถนะ ชุดนี้ต่อไม่ยาก เพราะว่าผมดูแล้วมันง่ายๆนะ อ่า อันนี้น่าจะเป็นพวก อ่า พวกผู้ร้าย ไหนดูหน่อยสิ มันก็ติดแน่นเหลือเกินนะ อืม อ่ะ ดูฝั่งผู้ร้ายบ้างมี อ๋อ ก็เหมือนกันครับ ส่วนมากรถจะเป็นสีดำนะ สีดำหมดทุกคันเลย เออ อันนี้ทางฝั่งผู้ร้าย ตรงนี้ก็ทางฝั่งผู้ร้าย อันนี้เป็นรถสีแดง อ่ะ ไม่ต้องตัด ตัวนี้แกะออกได้ อ่า นี่ไง โอ้ ชุดสีเขียว รถสีแดง ครับ อ่ะ เก็บไปก่อน ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น อ่า น่าจะเป็นหน่วยสวาทนะ อันนี้ติดสกอตเทป อ่ะ เดี๋ยวเขาผ่านแล้วกัน อันนี้น่าจะเป็น พวกตำรวจ ดูจากลักษณะหมวกแล้วน่าจะเป็นตำรวจ อ่า อืม ไหนมีคนไหมอ่ามีคนด้วยครับอ่ารู้สึกว่าตัวนี้มีฐานด้วยนะ อ่าก็เพิ่งจะสังเกตครับ คือรู้สึกว่ามีฐานให้ยืนด้วยนะ อ่ะปิดก่อนตัวนี้อ่ะ น่าจะเป็นหน่วยสวาท อันนี้ก็ใช่นี่ อ่ะเดี๋ยวแกะออกมาเลย ถ้าให้แกะออกมาหมดก็คงจะ คลิปมันจะยาวนะเดี๋ยวแกะมาบางตัวนี่ไงมันมีฐานด้วยอ่า เพิ่งจะเห็นนะเนี่ย อืม ไหนมาดูผู้ร้ายบ้างอ่าดูผู้ร้ายเออ มีคันสีเขียวด้วยนะหรือผมนึกว่า คือแบบมันจะมีแต่คันสีดำอย่างเดียวนะเนี่ย อ่า สังเกตนะครับ คือแบบพวกผู้ร้ายนี้จะไม่ใส่หมวกนะไงรถสีเขียว มีฐานให้ด้วยชุดสีส้มอ่า อ่า สองกล่องสุดท้ายนี้จะเป็นตำรวจนี่ไง เขียนว่าโพลิสด้วย ชุดนี้ก็ไม่ใช่มีแต่หน่วยสวาทนะมีพวกตำรวจด้วย อ่า รถตำรวจก็เท่ดีนะ อ่า ครับ อ่ะมาดูกล่องสุดท้ายบ้างอันนี้ก็ตำรวจ อีกแบบนึง เนี่ย ชุดสีฟ้ารถสีฟ้า แต่คันเมื่อกี้จะเป็นสีขาว อ่ะเดี๋ยวผมจะมาต่อให้ดูกันทีละแบบดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูแบบสำเร็จรูปกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงครับ เอาละคราวนี้ก็มาดูกันทีละแบบดีกว่านะครับ ชุดนี้จะมีอยู่สามแบบด้วยกันนะก็คือตำรวจสวาทแล้วก็พวกผู้ร้าย อย่างแรกนี่ก็จะเป็นตำรวจนะครับนี่ไงมีกุญแจมือมาให้ด้วยนะ หนวดเขาเฟิร์มเลย อ่า ชุดนี้ต่อง่ายๆนะไม่ยากเลย มีทั้งรถคู่กายแล้วก็อาวุธคู่มือมาให้ด้วยมีฐานแถมมาให้ด้วยนะครับชุดนี้มันก็เลยทำให้ตั้งง่ายนะ แต่รถนี่จะตั้งยากสักนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีขาตั้งมาให้ชุดนี้ อ่ะมาดูแบบที่สองกันบ้าง แบบที่สองนี่ก็จะเป็นผู้ร้ายนะชุดนี้ ส่วนมากจะออกประมาณรถมอเตอร์ไซค์วิบากนะครับ สำหรับตัวนี้ตัวเดียวนะที่ให้มีดมาให้ด้วยนะครับคือแถมมาให้ด้วยนะ แค่เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะ ตัวอื่นไม่มี อ่ะ มาดูแบบที่สามกันบ้าง แบบที่สามนี้ก็ เป็นวิบากเหมือนกัน ผมไม่แน่ใจว่าใช่ผู้ร้ายไหมนะแต่ใส่เกราะด้วยอ่ะ แขนอ่อนมาก ยกแขนไม่ค่อยขึ้นตัวเนี้ย มีฐานมาให้ยืนตั้งได้นะมันก็เลยง่ายหน่อยแต่ว่ามอเตอร์ไซค์ไม่มีขาตั้งมาให้นี่ดิ มันก็เลย อ่าวาง สองล้อยากสักนิดนึง อ่ามาดูแบบที่สี่กันบ้าง แบบที่สี่นี้เป็นหน่วยสวาทนะ ตรงตัวรถเขียนว่าสวาทเลยครับ สำหรับตัวนี้จะไม่มีอ่า อ่ากระบอกไฟ ไฟแล้วก็อ่ากับกุญแจมือด้วย ใส่หน้ากากปกปิดด้วยนะเนี่ย ต่อง่ายๆนะไม่ยากเลย โดยเฉพาะมอไซค์ครับ อันนี้ ผมไม่แน่ใจนะว่าใช่หน่วยสวาทไหม คือสังเกตนะครับว่าตรงช่วงเอวนี้สีมันจะไม่เข้ากันนะเพราะว่าตัวนี้มันให้มาไม่ครบนะผมก็เลยเอาจากตัวอื่นมาใส่แทน อ่า คือแบบชุดนี้อาจจะขาดลงไปบ้างนะ อย่างว่าของเล่นแผงนะครับมีหมวกกันน็อกมาให้ด้วยนะเปิดได้ครับนี่ อ่ะ มาดูตัวต่อไปกันบ้าง ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้อ่าอ่าตัวที่หกมาครึ่งทางแล้วตัวนี้ใส่หน้ากาก ปิดมิดเลย เขียนว่าสวาทด้วยนะนี่ไงครับตรงข้างหน้า โอ้ รถหน่วยสวาทนี่ก็เป็นมอเตอร์ไซค์วิบากได้นะอ่า คือสังเกตเลยถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์วิบากแล้วใส่ก่อนนี่ก็เป็นหน่วยสวาทนะ อ่ะ มาถึงตัวที่เจ็ดแล้ว อันนี้ดูรู้เลยว่าเป็นผู้ร้ายนะเพราะว่าไม่ได้ใส่เกราะเลย สีโดดเด่นมากตัวเนี้ยอ่า แขนอ่อนมากนี่ไงยกไม่ขึ้นเลยยกแล้วมันก็ตกอย่างเงี้ย บางตัวข้อต่ออ่อนแล้วบางตัวข้อต่อก็แน่นๆอ่ะ มาดูตัวถัดไปกันบ้างตัวนี้ก็น่าจะเป็นหน่วยสว่านเหมือนกัน ถึงไม่มีป้ายแปะแต่ดูแต่ดูก็รู้นะว่ามันมีไฟกับอา กับวิทยุสื่อสารด้วย แล้วก็อาตรงลำตัวก็ใส่เกราะด้วย ก็ต่อง่ายๆนะ ครับชุดนี้แล้วไม่มีคู่มือมาให้นะ แต่ดูปุ๊บรู้เลยว่าจะต้องต่อยังไง อ่า ถึงตัวถัดไปกันบ้างตัวนี้ใส่เกราะ เขียนว่าหน่วยสวาทด้วยนะนี่ไงครับข้างหน้ารถ ใส่หน้ากากใส่ ใส่หมวกคลุมแบบเนี้ย เสียดายนะชุดนี้มันไม่มีขาตั้งมาให้ก็เลยตั้งรถไม่ได้สักนิดนึง อ่ะ มาถึง ชุดตำรวจกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นกุญแจมือนะตรงนี้หลวมสักนิดนึงครับ มีสัญญาณไฟนะ คือรถตำรวจนี่จะต่อเหมือนกันหมดเลยครับ ชุดก็ดูเป็นเอกลักษณ์ดีนะว่าดูแล้วมันเหมือนตำรวจเลย อ่า อ่ะ มาถึงตัวถัดไปกันบ้างอันนี้ก็ตำรวจเหมือนกันครับ Police ตัวนี้ก็มีไฟนะกับวิทยุสื่อสาร ติดท้ายมาให้ด้วย เป็นชุดตำรวจแต่ใส่หมวกกันน็อกเหมือน เหมือนหน่วยสวาทอะ แขนอ่อนๆนะ อ่า มาถึงตัวสุดท้ายแล้ว หมดสักที ตัวนี้ก็เป็นหน่วยสวาทนะครับนี่ไงมันเขียนว่าอาสวาทนะ เหมือนกับตัวแรกเลยรถครับวิธีการต่อเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็มีหมวกกันน็อกเปิดปิดได้นะครับ เราไปหาเดินดูตามร้านค้าทั่วไปนะครับเป็นของเล่นแผงนะร้านค้าร้านขายหน้าโรงเรียนนะครับ ชุดนี้ มีมาให้อยู่ทั้งหมดสิบสองแบบด้วยกัน อ่ะ คลิปหน้าก็กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ